เปิดไฟหน่อย สีฟ้า
เปิดไฟหน่อย
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วสีฟ้ามาแล้วโอ้โหนี่กระดับอีกแล้วนี่ดับจังโอ้ยไก่วุ้นไก่วุ้นไก่วุ้นโกงโกงมีคนโกงมันเด็กโกง
มันเลี้ยวไม่ไปวะเอ้ย อะไร
ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่ KartRider Rush
โหซุ่มซ้อมอยู่เนี่ย
ซ้อมอะไร
โอ้โห
โหด
ไม่ต้องซ้อมแล้วเนี่ย
ทำไม
ผมเนี่ยมี
เอ๋ยมันเล่นไม่ถนัด
pro player มาให้ขออนุญาตนะครับผม
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วเดี๋ยวเพิ่งมาหมุนด้วยกันดิ
หยุดก่อน หยุดก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวกันผมนะครับไมนี่ออนเนตนะครับผมเป็น
อ่าได้ครับผม
pro player KartRider Rush Plus นะครับผม
ผมครับนอสวิกอนเจริตครับเป็น pro player KartRider Rush Plus เหมือนกันนะครับ
มีคำถามทำไมต้องวิกลจริตฮะ
เย่
โอ้โหทำไมต้องวิกอนเจริตอันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมากเพราะว่าผมไปดูในข่าวมาเนี่ยก็เปิดมาทีนึงก็เอาชื่อนี้เลย
อ้าวง่ายจัง
เอาชื่อนี้เลย ง่ายจังแค่นี้จบ
ตั้งชื่อจากข่าวฮะ
ตั้งชื่อจากข่าวจริงๆหน้าก็เหมือนด้วยจริงๆหน้าก็เหมือนด้วยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผมก็จะมาช่วยคุณเปรมเนี่ยนะเพื่อที่จะเอาเอาชนะคุณบุญได้
ตั้งชื่อข่าว อ๋อ โอ้ยอ
อ๋อ
เฮ้ย
ย่าถ้ามีผมอยู่ก็
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ทุกคนรู้จักเกม KartRider Rush Plus กันหรือยังครับ
ครับ
ถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟัง KartRider Rush Plus เป็นเกมที่คนเกาหลีไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็น พี ซี ยอดฮิตที่ดังมาก ๆ ในปี สองพันสี่ อีกทั้งในปีนี้ยังถูกเลือกไปแข่งขันในงาน ไอ แซค สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นงานที่ดาราเกาหลีแห่กันมาเล่นอย่างมากมาย ทั้งวง เอ็น ซี ที ไอ สวอน Monsta X Pentagon และวงอื่น ๆ อีกมากมาย
เราเรารู้จักเกม KartRider Rush Plus ไปแล้วอยากรู้บ้างว่าพี่เปรมพี่บุญเนี่ยนะครับไปเจอกันตอนไหนอะไรที่เป็นจุดประกายทำให้เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ แฟนคลับล้นเหลือขนาดนี้
จำไม่ได้เหมือนกันครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ
เอา
กลับไปกลับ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 เลิกเลิกเลิก
ครับ ออกดีกว่านะแฟนคลับต้องรอเนี่ย
ไม่ได้ตอนแรกไปงานเกษตรแฟร์ครับผมผมกับพี่บุญขายของแต่ว่าเขาอยู่คนละบูธพี่บุญขายนมผมขายหมู
หมูโจร
นมโจรเหมือนกันแหละ
แล้ววันนั้นใครใครขายได้ดีกว่า
โอ้ผมอยู่แล้วผมอยู่
สรุป
โอ้ยมาถึงก็
แล้วผมอยู่แล้ว
เขาเขาขายนมแก้วละแปดสิบครับผม
ขิงกันเลย
นี่คุณรีดเลือดจาก
ใช่ไหม
โอ้
หมูใช่ไหมครับทำไม
ของดีค่าต้นทุนต่อวันนะห้าหกพันนะห้าหกพันบาทนะครับ
ทุกร้านก็ห้าหกพันเหมือนกันนะ
โอ้ไม่ตัดอะไร
อ่าไม่
คุณเปรม
เลยก็จะตีกันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะร้านเขาหมูจากโรงเกลือหมูจากโรงเกลือ
คุณบุญ
โอ้ย
อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เจอกันแต่เรายังไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการและหลังจากนั้นคือเราก็มี cast ซีรีส์ด้ายแดงครับผมใช่ก็พี่บุญก็มา
ใช่
cast เป็นบทเฮียวินส่วนผมก็มา cast เป็นบทน้องทีมครับหลังจากนั้นก็เลยยาว
ยาว
ปกติเราชอบแกล้งกันปะ
อ๋อปกติแกล้งเขาไหมเหรอก็มีบ้างครับหยอดหยอด
มีบ้างครับผมแต่ส่วนใหญ่เราจะรวมหัวไปแกล้งคนอื่นรวมหัวไปแกล้งคนอื่น
ใช่ไม่ไม่ค่อยแกล้งกันเองเท่าไหร่
โอ้โห คู่แสบมากกว่าวะเนี่ย
ใช่ จะไปป่วนเขาใช่ครับผม
ใช่
อ่ะผมอยากรู้นึงว่าตอนที่มีฉากแบบ love ทรง love scene เงี้ยเอาจริงๆมีความ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่เรา love scene กันเนี่ยอันนี้เราเอาหน้าไปใกล้ชิดอีกคนหนึ่งแล้วแบบ
มันก็
โอ้ยตกกี้ตกกี้ใจสั่นใจสั่นโอ้
พี่ลองลองก่อนไหมฮะลองก่อนไหมฮะ
ยตายแล
จะได้รู้ feel ว่าผมไง
อยากให้ลองอยากให้ลอง
อ่ะลองอ่ะลองลองลอง
โอ้ตายแล้ว
ลองนี่เห็นไหม
ไม่น่าโยนคำถามแบบนี้มาเลย
นี่คือ
ก็ได้เอาแค่หน้าใกล้กัน
หน้าใกล้กันใช่ไหม
มองตาก็พอครับผม
แน่นอนนะครับ
โอ้ยนี่ก็ไม่เคยเอายังไงเอายังไงโอ้ย
นี่มันคือ safe zone อันนี้คือ
ลองลองดูลองดู
นี่ comfort zone แล้ว
ลองดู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 
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คือมันเขินมันเขินแรกๆก็ก็เขินอยู่แล้วใช่เพราะพักก็ไม่มีอะไรเขินแล้วฮะ
โอเคงั้นคำถามสุดท้ายเนาะก่อนที่เราจะไปแข่งกัน
ครับผม
อ่าถ้าเราเนี่ยพาพี่เปรมเนี่ยไปได้ไปไปแง้นที่ไหนก็ได้อยากพาไปไหน
เป็นคนแบบชอบแต่งรถมาก่อนแบบวางเครื่องเอง สี่จี สองจี อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบอะไรพวกนี้ก็น่าจะไปแบบนั่นแหละสนามคลองห้าพาไป drag ด้วยกันครับผม
พาไป drag ด้วยกันโอเคครับ
คือต้องบอกว่าหลังจากที่เรารู้จักทั้งเกมทั้งคุณเปรมคุณบุญแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ความรักที่มีต่อกันเนี่ยจะมาแบ่งแยกกันนิดนึงเพราะว่าเราจะมีการแบ่งทีมแล้วประชันกันดูว่าใครเรียนรู้ได้เร็วกว่าจากพวกเราทั้งสองคนเทคนิค
เออผมบอกเลยผมบอกเลย
ดูซิว่าโปรไบค์เป็นไง
เอาเลยวะล่ะเอาเลยวะล่ะเอาเลยวะล่ะ
ไม่ใช่
เอาเลยวะล่ะเอาเลยวะล่ะ
แข่งรถก็พอ
แข่งรถก็พอ
โอเคโอเค
ซึ่งทั้งสองคนรู้หรือยังว่าทั้งสองคนต้องมาเป็นหัวหน้าทีมแล้วมีลูกทีมอีกคนละสอง
ต้องรับผิดชอบชีวิตคน
โอ้
อื่นด้วย
แล้ว
ไม่รับผิดชอบชีวิตใครได้นะฮะ
สำหรับเกมในวันนี้เนี่ยทีมไหนแพ้มีบทลงโทษหัวหน้าทีมเลย
ทั้งสี่คนเหรอฮะหรือว่า
โดยเฉพาะหัวหน้าทีม
เออว่าหัวหน้าทีมก็คือใครแพ้ก็ต้องซื้อรถให้
รถ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนั่งประจำทีมกันเลยครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับผม
วันนี้ลูกทีมผมก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา มีต่างชาติด้วยอ่ะอยากให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะอ่าชื่อมายมายค่ะ
Where you come from?
I come from Chinese.
Chinese. Why you come from today?
Because uh, I come from for
ลูกทีมผมน่ารักไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อบูค่ะ สวัสดีค่ะ เกมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไข่นุ้ยค่ะ
เอาละครับ งั้นโหมดที่เราจะมาแข่งขันกันวันนี้นะครับ คือโหมด boost ไม่จำกัดเนาะสำหรับโหมดนี้นะ เราต้องเวลาเรา drift ใช่ไหมเรา drift นิดนึงอ่ะในตันมันขึ้นเลย
ก็คือ drift อย่างเงี้ย drift บางๆอย่างเงี้ย drift ไปเรื่อยๆเพราะในโซนมันก็เต็มอยู่แล้วโหมดนี้เป็นโหมดแนะนำมาแต่เขาจี้ตูดผมมาแล้วครับตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เขาจี้ผมมาแล้วแต่แน่นอนว่าแซงไม่ได้อยู่แล้วด้วยหน้าตาของเรา โอ้โห
โปรไบครับผมตอนจังหวะ drift เนี่ยมันต้อง drift จังหวะไหนถึงจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุด
boost ทางตรงดีที่สุด มันจะทำให้เนตัสเราได้ประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ว่าถ้าสมมติ boost แล้วหมดอย่างเงี้ยเราก็ drift แค่บางๆนิดเดียวให้ boost มันขึ้นเต็มจากนั้นเราก็ใช้ต่อไปเลย
ครับพี่น็อตผมอยากรู้ว่าจังหวะไหนที่ควรระวังในการใช้ boost
ก็ ไม่ต้องระวังก็ยังชนะอยู่แล้วอะ
โอ้ยระวังผมไว้ดีๆเลยเออในแง่ชอบจริงเลย
ใส่
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ดูดีๆครับ
อันนี้อะไรฮะ
อย่างเงี้ย
อะไรครับ
ขณะแข่งขันถ้าเกิดไฟติดแบบนี้ ถึงจะใช้ boost ได้ ต่อให้มีไนตรัสเต็มก็ตาม ห้ามใช้ boost ช่วงเวลาที่ไฟดับ ห้ามเกิน สี่ ครั้งต่อทีม เกิน สี่ ครั้งปุ๊บปรับแพ้เลย และทีมที่แพ้มีบทลงโทษครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
ไปเข้าเกมกันเลยผมแพ้ยังทีมแดงผมแพ้ยัง
เราไม่ขิงเขาหน่อยเราไม่พูด
คือตอนนี้กลัวตาเขมากกว่าเนี่ยตาเข
นั่นแหละอ๋อไฟไม่มาห้ามบูท
อันแรกเราก็บูนไม่ได้ใช่ไหม
บูทไม่ไม่ปล่อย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 เออมาดิไปไปไปได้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 แล้วไปได้แล้วเอาบูทบนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอย่าอย่าอย่า
เปิดเปิดนี้วิ่งธรรมดานะครับผมว่า
ไอ้ใครบูทใครบูทไปแล้วไปแล้วอย่าอย่าบูทนะอย่าบูทนะ บูทบูทไปแล้ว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 เอ้ยหยุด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 
ความเป็น pro player ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
สีแดงไปไหนสีแดงโกงแดงโกงโกงมีคนปิดแล้วเหรอโกง โอ้ยอย่านะอย่านะอย่า
เปิดไฟบ่อยๆได้ไหม
โกงนะโกงนะเฮ้ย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  บูทอีกแล้วเฮ้ยบูทอีกแล้วบูทอีกแล้วบูทอีกแล้ว อย่านะอย่านะเอาไปหลบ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  ไม่สนใจไม่สนใจโอ้โหนี่ก็ปิดบ่อยจังเลยไฟเนี่ย ปิดซ้ำปิดซ้อนสีฟ้าขึ้นมาสีฟ้าขึ้นมาเร็วสีฟ้าขึ้นมา
ขึ้นอยู่เปิดไฟหน่อย
เปิดไฟหน่อยสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไปแล้วไปแล้วสีฟ้ามาเร็วโอ้โหนี่กระดับอีกแล้วนี่ดับจังโอ้ไอ้วุ้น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 อย่านะอย่านะอย่านะ
ไม่ไม้ต้นเกมแล้วไม่ไม้อะ ไม่ไม้ออกคนแรกเลยไม่ไม้อะ
ตูดเพี้ยน
เขาไม่จ่ายค่าไฟเหรอ
ไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วอย่านะอย่านะ กดบูทอ่ะกดบูทอ่ะ คุณกี่โกงอ่ะคุณกี่โกงอ่ะคุณกี่โกงอ่ะกี่โกงอ่ะวิว
คือมีออร่าออร่าคุณเปรมมันผ่องมาผมนึกว่าเปิดไฟเฉย
แล้วอย่าอย่ามาขวางนางผม
จ่ายค่าไฟแล้ว
เทพีเทพีแห่งชัยชนะอยู่กับผมเทพีแห่งชัยชนะอยู่กับผม
เฮ้ยเงินนี่ไม่ใช่แล้ว
อะไรอะไรอะไรไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีอะไร เออ
เฮ้ยใคร
เออ
ไม่ถึง
เฮ้ยไม่ชนะชนะ
เออยังไง
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเทคนิคที่สอนมาเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
สำหรับทีมที่แพ้นะครับ บทลงโทษก็คือ หัวหน้าทีมที่แพ้จะต้องอุ้มหัวหน้าทีมที่ชนะ สามสิบ วินาที พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย
สองนาที
ยังสบายอยู่
ดูเขามีพลัง
ไม่ไปผูไปผู
ที่เพิ่งผ่านไปสิบเอง
ผมว่าเปลี่ยนเป็นสามชั่วโมงดีกว่า
โอ้ยตาย
โอ้ยดูชิวจังเลย
โอ้ยนะหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย
เอาวิ่งกลับบ้านเลยดิ
ไปไหนไปไหน
ยังไง
ยังไงอยากไป
ยังยังไม่ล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 ง
กลับหน้าที่ได้เลยครับ ถึงแม้อาทิตย์นี้ผมจะแพ้นะครับผมเออใช่เราก็แพ้จริงๆเนาะแต่ว่าอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาทวงบัลลังก์ครับผม
แพ้เหมือนเดิม
ไม่เราต้องชนะ
ถึงแม้อะไรติดใจตรงไฟที่สุด
ไปยังตายอยู่
สำหรับพี่ๆนะครับผมที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับผมสามารถร่วมสนุกกับพวกเราได้เพียงแค่แท็ก moment ของพวกเรานะครับผมพร้อมติดแฮชแท็กใน Twitter บุ๋นเปรมนัดแง้นนะครับ
ครับผมก็เราจะสุ่มผู้โชคดีสองท่านที่โดนใจทีมงานมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ได้รับรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นจากพวกเราสุด exclusive แน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
สามารถติดตามรายการแง้นแหลกแหกโค้งได้ทางช่องทาง YouTube Nexon Thailand นะครับ ทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงครับสำหรับใครที่อยากแง้นกับพวกเรานะครับผมสามารถดาวน์โหลด KartRider Rush Plus มาเล่นได้เลยนะครับ ที่ Apple Store แล้วก็ Google Play ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดี
ครับ บ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้าครับ